มีอีกข่าวหนึ่งที่เค้กไม่แน่ใจว่ามีใครเห็นไหม มันไม่ได้แมสมาก แต่ว่าคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็คือ มันมีเรื่องที่กระทรวงมหาดไทยส่งหนังสือไปถึงองค์กรบริหาร ท้องถิ่นนะคะ
อ๋อ
บอกว่าให้เอาเอาชื่อผู้รับเหมาที่ทิ้งงานอะออกจากระบบ
โอเค
โดยอ้าง พี ดี พีเอ
อ่า
อ๋อเอออันนี้จริงๆพอไปดูรายละเอียดเข้าจริงๆอ่ะมันไม่เหมือนที่คิด
อืม
นะก็คือ เออผมเข้าใจว่ามันมีเว็บกลาง
ค่ะ
ของผู้ทิ้งงานนะแต่ว่าเว็บขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ย
อ่า
อืม
ก็มีรายชื่อของตัวเองที่เอาไปขึ้น
อืม
เอาไปขึ้นในเว็บตัวเองด้วย
ค่ะ
นะ ทีนี้เอ่อขึ้นผมเข้าใจว่ามันแล้วแต่แล้วมันมีทั้ง ขึ้นบริษัทขึ้นชื่อกรรมการที่อยู่อะไร
ครับ
อ่า
ต่างๆเลย แล้วแล้วผมก็จะว่าหลายครั้งก็คือผู้ทิ้งงานเนี่ยมันมีกำหนดนะ
อืม
พอพอมันเลยกำหนด แล้ว มันต้องเอาลง
อืม
ก็มีทั้งเอาลงบ้างไหมคือคืออบตอบจอ่ะนึกออกไหมมันก็การดูแลเว็บมันก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็ตามอะไรตามอัตภาพนะ
อืม
งั้นเขาก็เลยบอกว่าจริงๆที่มันต้องพูดคือเขาบอกว่าให้ เอาทั้งหมดไปไว้ที่เว็บกลาง
อืม
ส่วนไอ้ที่เหลือที่อยู่ในในในเว็บขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ให้เอาลงเพราะว่ามันบางทีมัน contain information มากเกินไปคือถ้าพูดอย่างเงี้ยโอเคแต่
อื ม อืม
จริงๆเป็นงั้นไหมจริงๆเหมือนที่พูดไหม
จริงๆมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอมหาดไทยเนี่ยมัน เครดิตมัน มันไม่ดีเนาะ
อ่า ค่ะ
คนคนระแวงนะฮะ
อืมเพราะ
ก็ก็คิดว่าตอนนี้เริ่มมีผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
PDPA ออกมาชี้แจงอันนี้ถามว่าฟังขึ้นไหมผมว่าฟังขึ้นนะ
อืม อืม
ว่าอ๋อโอเคมันมีเว็บกลางนะจะได้แบบ
อ่า
อะไรค้นหาทีเดียวเจอหมดแล้วก็
ไม่มั่วไม่เสบปากใช่ไหม
อัปเดตด้วยว่า
อืม
อืม
เออใครยังเป็นผู้ทิ้งงานอยู่ใครออกจาก
อืม
บัญชีผู้ทิ้งงานแล้วเออนี้ฟังดูก็โอเค
อืม
แปลว่ารายชื่อยังอยู่ตรงกลางอยู่เว็บกลางอยู่ใช่ไหมไม่ได้หายไปไหน
รายชื่อมันจะยังอยู่เว็บกลางอยู่
อื
อืม
อืม
ม
จะฟังอาจารย์แบบนี้ก็รู้สึกฟังขึ้น เพราะว่าข้อมูลบางอย่างอย่างชื่อแบบชื่อที่อยู่อะไรเงี้ยอาจจะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจริงแต่ว่าชื่อบริษัทที่มีข้อครหาทิ้งงานเลยอาจจะกระทบต่อการจ้างงานของรัฐต่อไปในอนาคต
อ่าใช่อันนั้นมี คือคือ PDPA เนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ
อืม
ใช้ถูกก็มีนะ
อืม
ใช้ผิดก็มีนะ
ค่ะ
ใช่ไหมใช้ผิดอย่างเช่นเนี่ยจะขอเอกสาร อะไรชั้นสิบสี่นี่ก็
ค่ะ
โอ้
ก็ PDPA คือคือคือมันกลายเป็นเครื่องมือที่แทนจะช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวของประชาชนธรรมดามันกลายเป็นเครื่องมือช่วยอะไร
อืม อืม
ปกปิด
อ่า
ความรับผิดชอบของรัฐมันก็มีนะคือคือรัฐรัฐแบบที่ใช้ถูกก็มีรัฐที่
ค่ะ ค่ะ อืม
พูดไปเรื่อยว่านี่ PDPA ไปปิดก็มี
อืม แต่เข้าใจว่าในกมธรัฐสภาเองเนี่ยก็มีการอ้าง PDPA หลายครั้งเหมือนกันในการที่จะไม่ให้ข้อมูลกับกรรมาธิการ
จริง จริงจริง ซึ่งซึ่งจริงๆอันนี้คือตัวอย่างการใช้ผิดเลยคือ คือเหมือนอะไรป่าชาดาคือแบบ ไม่รู้จะอ้างอะไรแล้วก็เอออ้าง
เอาแล้ววะ
PDPA ไปนะ PDPA กับกฎหมายหมิ่นประมาทนี่อ้างบ่อยมากทำไมไม่ลงชื่อคนนี้ทำไมถึงไม่บอกชื่อบริษัทนี้ตกลงอะไรนะ ธนาคารไหนที่ปล่อยจีนเทามาเปิดเป็นร้อยเขาก็
ไม่ไม่ได้
ไม่ไม่บอกชื่อ
อืม
เออทุกคนก็เดากันเองว่า มันก็มีอยู่ไม่กี่ธนาคารหรอกแต่เราก็ไม่รู้ว่าธนาคารนี้ ว่าจริงเออ เนี่ย คือคือเมืองไทยเนี่ยเรื่องไม่ควรเปิดก็เปิดเปิดหมดเลย ไอ้เรื่องไอ้เรื่องควรเปิดนี่ปิดหมดเลยก็มันไม่ค่อยมีความพอดีเท่าไหร่ลักลั่นมาก
อืม คือแทนที่จะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนทั่วไปก็ไปอ้างของเป็นข้ออ้างของรัฐในการ
เออ
ไม่เปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะแทน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วไอ้สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นนานจนทุกวันนี้เป็นเหมือนกันนะไอ้
อืม
ข้อมูลข่าวสารอะ
ค่ะ
อะไรไปขอข้อมูลรัฐรัฐได้แล้วก็ป้าย
อ๋อ
ถมดำถมดำ
ล่าล่าสุดนี่มีอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยมัน ไม่รู้สินะอยู่ที่ไอ้หน่วยงานที่มาตีนะเพื่อเป็น
ค่ะ
เป็นเกราะกำบังตัวเองแทนที่จะเป็นข้อมูลข่าวสารจริง
อืม ค่ะไอ้พรบข้อมูลข่าวสารของรัฐเนี่ย นักข่าวหลายคนพยายามใช้มากเลยคิดว่าพี่วิสุทธ์ก็น่าจะ
ผมผมใช้ไปผมเจอมาตั้งแต่ผมเป็นนักข่าวเด็กๆจนทุกวันนี้มันยังใช้วิธีเดิมคือมันป้ายดำอ่ะ
พยายามใช้ ใช่ขอยังไงก็ไม่ให้แล้วก็ให้ไปยื่นฟ้องร้องเอาเอง
เอออะไรเงี้ยนะเออ
จะมีคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารใช่ไหมก็แต่เนี้ยคือคือการถมดำก็
ใช่
เขาเรียกถมดำแหละ
เขาเรียกถมดำก็คือถมมานะ
อ๋อเหรอผมไม่ได้สอน
ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอันหนึ่งที่ อะไรอะ ยังเป็นมรดกของวิธีคิดแบบ เก่ามากต้องแบบ ที่ยังคงอยู่คือเรื่องความมั่นคงเรื่อง ความมั่นคงของรัฐของหน่วยงานของรัฐ มากกว่าเรื่องแบบสิทธิ์ของเราที่จะเข้าถึงไอ้ไอ้พวกข้อมูลพวกนี้นะบางอันถมหมดเลยแบบ
อืม อืม
ทั้งทั้งหน้าคือดำหมดเลยก็มี
ค่ะ
นะ
มีถมดำมีไม่ให้เลยด้วย
ไม่ให้เลยก็มีเออก็อย่างเออเคส
อืม
เมื่อกี้ที่บอกว่าขอสถิติการดำเนินการทางวินัยเนี่ยก็คือไม่ให้
อืม ค่ะ
อันนั้นก็เหมือนพยายาม วิ่งไปจนถึงเอ่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารแต่ผมจำไม่ได้ว่าเรื่องจบไงแต่เขาเข้าใจว่าก็ไม่ได้
อืม
ก็ ก็ ก็จบกันแบบนั้น
อืม ค่ะ
รัฐรู้ประชาชนต้องรู้มันยุคนึงใช่ไหม
อืม
ผมจำรัฐรู้ประชาชนต้องรู้เรื่องข่าวสารเนาะ
ค่ะ อะไรที่เป็นประโยชน์สาธารณะประชาชนประชาชนคนเข้าถึงได้
รัฐรู้ไหมว่าหน่วยงานรัฐทำอย่างเนี้ย
ค่ะ อืม
ไอ้สมลงสมดำเนี่ย
<laughs>
เอ้าที่มองในแง่ดีบางทีก็ก็จะไม่รู้ว่าได้ว่ามีอย่างนี้เกิดขึ้น
ก็จะมีเอ่ออันนี้เล่าให้ฟังเพราะเดือนเดือนพฤษภาพอดีเลยนะก็คือ มีจริงๆมันมีรายงานข้อเท็จเขาเรียกอะไรคณะกรรมการ เอ่อสืบหาข้อเท็จจริงนะ
อืมอืม
กรณีพฤษภาธมิฬเนี่ย
อืม
จริงๆก็มีถมดำนะถมชื่อนายทหารที่รับผิดชอบในการออกคำสั่งล้อมปราบพฤษภาธมิฬสามห้านะครับ
อืม
ก็ก็ก็มีการถมดำก็ก็ผมผมเคยเห็นเอกสารนึงก็มันมันมีการถม
ค่ะ
ก็ยังมืดดำถึงทุกวันนี้
ดำตรงตรงชื่อเออก็ยังยัง
อืม
คือก็อยากรู้เหมือนกันว่าว่าใครคือเขาเขาก็เปิดหมดตอนนั้นตอนนั้นมันกระแสประชาธิปไตยเนาะ
อืม เอาใช่เรียกร้อง
ค่ะ
แต่ขนาดในในกระแสประชาธิปไตยที่ที่พีคที่สุดตอนนั้นเนี่ย
อืม
พอไปขอดูเขาก็ต้องให้ใช่ไหม
อืม
ให้แล้วก็ถมดำ
แต่แต่ว่ากองทัพก็ยังมีอะไรอันนั้นก็เป็นเป็นผมคิดว่ามันก็เป็น
อืม
ข้อเตือนใจอันหนึ่งก็คือแม้กระทั่งช่วงที่ประชาธิปไตยเราพีคที่สุดเนี่ย
อืม
กองทัพก็ยังมีอำนาจพอที่จะปกป้องตัวเองด้วยกัน
อืมผมดำ
อ่ะปกชื่อตัวเอง
ค่ะ
อยากอยากดูอย่างอื่นดูไปแต่เขาเขาปิดชื่อตัวเองไป
อืมแต่วัฒนธรรมกองทัพอย่างหนึ่งก็คือการไม่ลงโทษคนข้างในเพราะว่าจะกลัวเสียขวัญกำลังใจที่เขาชอบอ้างกันในหลายๆครั้ง ในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งก็น่าจะเป็นปัญหา
ครับ
เป็นปัญหาใหญ่
แล้ว จริงๆคล้ายๆศาล
อืม
ศาลเองก็ คือไม่ไม่ใช่ไม่ลงโทษเลยแต่ว่าหมายถึงว่า ถ้าจะทำอะไรเขาทำกันข้างใน
อืม
คุณไม่ต้องรู้
อืม
ข้างในจริงๆเขาก็มีอาจจะมีวิธีการอะไร ลงโทษทั้งแบบที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการของเขา แต่เขาจะไม่บอกคนนอกว่าเขาเขาทำไปแล้วนี่เขา
อืม
คือในเชิงสถาบันเขาเขาจะไม่แสดงออกถึง ไอ้ของพวกนี้เพราะที่เขาเห็นว่ามันเป็น
อืม
จุดอ่อนใช่ไหม ข้างในเขาทำเอง
อืม
คนนอกไม่ต้องยุ่ง คล้ายๆกัน
อืม